หนีห่าวใช่ไหมคะเราเรียนหนีห่าว แล้วเราก็เรียน หนีที่แปลว่าเธอหรือคุณนะคะ หาวแปลว่าดีนะคะสวัสดี หนีห่าวก็คือสวัสดี แล้วก็หนินหนินคุณหรือท่านที่เราจะใช้คุยกับผู้มีอาวุโสนะคะ แล้วก็นินห่าวนินห่าวก็เป็นการกล่าวทักทายผู้ที่มีอาวุโสกว่าเรา หนีมันหนีมันพวกคุณหรือพวกเธอนะคะ หนีมันแล้วเราก็ทักทายด้วยว่าหนีมันห่าว สวัสดีพวกเธอ เหล่าชื่อนะคะเหล่าชื่อคุณครู เหล่าชื่อห่าวค่ะสวัสดีพรุ่งนี้เจอกันอย่าลืมทักเหล่าชื่อว่าเหล่าชื่อห่าว ค่ะเราชื่อก็จะทักทุกคนว่าหนีมันห่าวนะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเชี่ยเชี่ยปุเคอชี่กันนะคะตรงนี้เมื่อกี้เราเรียนอะไรไปนะขอโทษใช่ไหมคะน้องเหมียวมาแล้วขอโทษตุ้ยปุฉี ตุ้ยปุฉีขอโทษไม่เป็นไรก็没关系นะคะ没关系โอเคค่ะแล้วเราก็เรียนพินอินใจเจียนก่อนวันนี้ใจเจียนเหลืออีกสี่นาทีเราเรียนตรงนี้ต่อให้จบเลยเดี๋ยว นะคะใจเจียนใจเจียน แปลว่าพบกันใหม่พยัญชนะตัว Z ออกเสียงจอจานนะคะจือไอใจเสียงสี่เนาะใจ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 เจียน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 ใจเจียนใจเจียน ค่ะ อ่าพบกันใหม่เนาะพอจะกลับบ้านแล้วเด็กๆก็บอกใจเจียนคนนี้ก็บอกใจเจียน 你们再见นะคะลาก่อนนะจ๊ะพวกเธอทุกคน你们再见ลาก่อนคุณครูก็老师再见老师再见นะคะ ค่ะ แล้วก็明天见นะคะเราซื้อเพิ่มให้หนึ่งคำ明天แปลว่าพรุ่งนี้นะคะอ่าเจอกันพรุ่งนี้หมิง พยัญชนะมัวใช่ไหมคะมัวสระอิงมิงเสียงที่สองมิงหมิง เธออีเอียนเทียน เจียน明天见แปลว่าพบกันใหม่พรุ่งนี้ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะตกลงเรายังไม่มีการบ้าน นะคะ明天见